สำหรับคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีลูกแพ้อาหารแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเวลาที่จะทำอาหารให้ลูกเลย ไม่มีเวลาไปจ่ายตลาด ไม่มีเวลาปรุงอาหารให้ลูกเอง วันนี้เนก็มีร้านอาหารมาแนะนำให้ทั้งหมดสองร้านค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังถึงเมนูดีๆสำหรับน้องๆที่แพ้อาหารอยู่ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เนด้วยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เนก็จะมาบอกถึงอาหารที่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้เนี่ยจะมีทั้งหมด แปด อย่างนะคะ ก็จะมีนมวัว มีแป้งสาลี มีไข่ มีถั่วเปลือกแข็ง มีอาหารทะเล มีปลา ถั่วเหลือง แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด แปด อย่างด้วยกัน แต่ร้านอาหารที่มาแนะนำในวันนี้ ร้านแรกนะคะ จะเป็นร้านอาหารที่มีอาหารประเภทบดละเอียด ซึ่งเหมาะกับลูกน้อยเนี่ยวัย หก เดือน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลูกเราเนี่ยพอเกิดขึ้นมาเนี่ยศูนย์ถึงหกเดือนแรกเนี่ยก็จะกินเป็นนมล้วนใช่ไหมคะ แต่ว่าพอตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเริ่มฝึกให้ลูกเนี่ยได้กินอาหาร ทีนี้อาหารมื้อแรกของลูกเนี่ยก็จะแนะนำเป็นอาหารบดละเอียด ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็มีทั้งอาหารบดละเอียดแล้วก็อาหารบดหยาบเลย ชื่อร้าน Good Mood Cafe ค่ะ ซึ่งเนเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ให้กับคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ เผื่อว่าจะช่วยประหยัดเวลาในการซื้ออาหารให้ลูกในเมนูของร้านนี้ก็จะมีอาหารมากมายแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น ข้าวหมูตุ๋น มันญี่ปุ่น ตุ๋นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเนจะ เสิร์ชภาพขึ้นมาให้คุณแม่ได้เลือกดูกันด้วย แต่ว่า อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงค่ะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ย จะมีแค่สำหรับคนแพ้ไข่ แพ้นม แล้วก็แพ้แป้งสาลีเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนที่มีลูกแพ้อาหารนอกจากนี้อาจจะต้องติดต่อสอบถามกับทางร้านเองเลย เพื่อที่ว่าจะได้ข้อมูลได้อย่างชัดเจน พอดีว่าลูกเมย์เนี่ยแพ้แค่นมวัวไข่ แล้วก็แป้งสาลี ก็เลยอาจจะเหมาะกับลูกเมย์พอดี แล้วก็คนส่วนมากในประเทศไทยเนี่ย หลายๆคนที่ เป็นเด็กน้อยที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย มักจะแพ้อาหารในกลุ่มนี้ก่อนเป็นกลุ่มแรกฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านในการเลือกซื้ออาหาร และนอกจากนี้เนี่ยหลังจากที่ลูกเราเนี่ยเริ่มพัฒนาในการกินอาหารบดละเอียดเป็นอาหารบดหยาบแล้ว ทางร้านเนี่ยก็มีอาหารบดหยาบมาจำหน่ายด้วย ซึ่งจะใช้วัตถุดิบดี มีทั้งผักเนื้อปลา เนื้อสัตว์ หลากหลายในแต่ละเมนู คุณค่าอาหารครบห้าหมู่มากๆเลย เนเองเนี่ยก็อุดหนุนเป็นประจำค่ะ สำหรับร้านที่สองนะคะ ก็จะเหมาะกับน้องๆเนี่ยอายุหนึ่งปีขึ้นไปที่เริ่มเคี้ยวอาหารเนี่ย แบบหยาบได้มากขึ้น หรือว่ากินอาหารผู้ใหญ่ได้มากขึ้น และก็ที่สำคัญเนี่ยเหมาะกับคุณแม่แบบเนแล้วก็คุณแม่ที่กำลังให้นมลูกอยู่ด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขณะที่เราเนี่ยให้นมลูกอยู่ เราเองก็จะต้องระมัดระวังอาหารที่เรากินเนี่ยพร้อมๆไปกับลูกด้วย ลูกงดอาหารอะไร เราก็ต้องงดตามนั้นเหมือนลูกเป๊ะนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ปนเปื้อนออกทางน้ำนมค่ะ และก็สำหรับใครนะคะ ที่กำลังจะมีน้อง แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเตรียมตัว อยากจะมีนมให้ลูกกินเองนะคะ เนก็แนบการ์ดไปแล้วนะคะ เป็นเคล็ดลับการให้นมลูกนะคะ รับรองนะคะ น้ำนมเนี่ยไหลดี ไหลนาน ไหลยาวนานจนถึงสองขวบหรือมากกว่าสองขวบได้เช่นเดียวกันค่ะ ในเมนูของร้านนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ เส้นพาสต้านะคะ เผื่อว่าลูกของใครเนี่ยทานข้าวแล้วก็เบื่อข้าวไปแล้วนะคะ ก็สามารถมีเมนูเส้นเนี่ยเอาไว้ให้เลือกด้วย หรือจะเป็นเมนูขนมหวานก็จะมีตั้งแต่แพนเค้กน้ำช็อกโกแลตราด แล้วก็ finger food นะคะ finger food เนี่ยก็คืออาหารที่จะเป็นแท่งๆ สามารถละลายในปากได้ อันเนี้ยเนก็แนะนำซื้อให้ลูกกินนะคะ เพราะว่าจะมีอยู่วัยหนึ่งประมาณหนึ่งขวบอะค่ะ ลูกเนี่ยเขาจะเริ่มที่ต้องฝึกในการใช้มือเนี่ยกินเอง เขาอาจจะยังจับช้อนไม่เป็นใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เนฝึกเขาในตอนนั้นเนี่ยก็คือให้เขาเนี่ยลองจับอาหารกินเอง ก็เลยเริ่มจากการลองจับ finger food ก่อน finger food ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับขนมเป็นแท่งๆนะคะ แล้วก็ละลายในปากได้ ซึ่งร้านนี้ก็มีขายเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีปลาหยอง แต่ว่าเนต้องบอกก่อนนะคะว่าอาหารในร้านนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้สำหรับคนแพ้ทุกเมนูนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณแม่เนี่ยจะเลือกซื้อเมนูไหนต้องกดเข้าไปอ่านรายละเอียดของอาหารให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าอาหารที่สำหรับคนแพ้เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยค่ะว่า Top eight Food ก็คือสำหรับคนแพ้อาหาร แปด อย่าง หรืออาจจะเป็น Top three Food สำหรับคนแพ้อาหาร สาม อย่างอะไรบ้างนะคะ อย่างอาหารบางอย่างเขาก็จะบอกเลยว่าเส้นแบบนี้มีแป้งสาลี เส้นแบบนี้มีไข่ หรือเส้นนี้เหมาะกับน้องที่แพ้แป้งสาลี คนที่แพ้แป้งสาลีเนี่ยสามารถรับประทานได้ ฉะนั้นเนี่ยก่อนจะซื้อเนี่ยต้องเข้าไปอ่านรายละเอียดของอาหารแต่ละเมนูให้เรียบร้อยก่อนกดซื้อด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่แบบเนต้องมีเอาไว้ติดบ้านเลย แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่สปอนเซอร์ค่ะ แต่ว่าเป็นแป้งชุบแป้งทอดที่เอาไว้ทำอาหาร ต้องบอกว่ากินแล้วรู้สึกว่าโอ้โหอร่อยมากเนเนี่ยมีติดบ้านไว้ตลอดไม่เคยขาดเลย แต่ว่าเมนูอื่นที่ไม่ได้เอามาลองให้ดูกันเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ลูกอาจจะชอบกินข้าวต้ม ข้าวน้ำแกงนะคะ เลยอาจจะต้องเหมือนกับว่า ไม่ได้ซื้อเมนูเส้นเอามาไว้ติดบ้านก็เลยไม่ได้เอามาโชว์ให้คุณแม่ได้ดูกัน แต่ว่าอันนี้คือขายไม่ได้เพราะว่าลูกเนี่ยชอบกินอาหารประเภททอดนะคะ เนยก็จะมีเป็นแป้งนะคะ เอาไว้ชุบแป้งทอดอาจจะเป็นเอาไว้ชุบกับอาหารชนิดต่างๆที่ให้ลูกเนี่ยได้ลองฝึกกัดฝึกเคี้ยวดูด้วยค่ะ แป้งนะคะหนานุ่มแล้วก็รสชาติดีมากๆเลย เผื่อว่าใครสนใจก็ลองหาซื้อกันได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเนยจะลองแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยนะคะ เผื่อว่าใครสนใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เนยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ